โอเค เรามาเจอกันในเรื่องเดิมและอีกครั้ง คือเรื่องของ การเปรียบเทียบจำนวน ครั้งที่สาม ครั้งนี้จะเป็นการ ทบทวน ทั้งสองครั้งที่ผ่านมา ครั้งนี้จะพยายามไม่เยอะ เพราะว่าเราเรียนกันมาแล้วสองครั้ง ครั้งที่สามแค่ทบทวนให้เราจำให้ได้ ให้เราจำให้ได้ แยกให้เป็น โอเคนะ อย่างแรกเหมือนครั้งที่แล้ว เหมือนเดิม มาทางนี้ มากกว่า ข้างหลังนี้ ไม่มีอะไร น้อยกว่า ทางด้านนี้ มากกว่า พอจำได้ไหม อ้า ปาก กิน มาก หันหลัง ชน น้อย เดี๋ยวจะเละ เดี๋ยวจะเละ อ้า ปาก กิน มาก หันหลัง ไม่มีอะไร โอเคนะ ไม่มีอะไรก็คือ น้อย อ้าปาก กิน มาก หันหลัง ไม่มีอะไร คือน้อย แบบนี้ สัญลักษณ์จำให้ดีใช้ไปตลอด ใช้ไปตลอด อ้า ปาก กิน มาก หันหลัง ชนน้อย โอเคนะ มา ครั้งนี้ไม่เป็นการเสียเวลา ไม่มีในหนังสือ ครูจะตั้งโจทย์สัก ขอสัก สามข้อ ข้อละหนึ่งรูปแบบ ส่วนข้อที่สอง ไม่ดีกว่า ขอห้า สองข้อ ทำพร้อมกับครู สามข้อให้เราทำ เดี๋ยวครูเฉลย โอเค ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง โอเค เรามาเริ่มทำพร้อมกันอย่างที่ครูบอก ครูจะทำพร้อมกัน สองข้อ ข้อแรก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ กับ ห้าพันหกร้อย เอ้ย ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย อะไรมากกว่ากัน อะไรน้อยกว่ากัน มา ตัวแรก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ มีหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม และหลักที่สี่ มีทั้งหมด สี่หลัก ต่อมา หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า มีทั้งหมด ห้าหลัก นั้นข้อนี้ถือว่าง่าย อะไร ตรงนี้เลย เปลี่ยนตรงนี้เลย เครื่องหมายตรงกลาง ครูต้องใส่อะไรมากกว่าหรือน้อยกว่า คำตอบคือ น้อยกว่า เพราะตรงนี้มีทั้งหมดสี่หลัก ตรงนี้มีทั้งหมดห้าหลัก ต่อไป ข้อสองมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลักเหมือนกัน อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลักเหมือนกัน มีทั้งหมดสี่หลักเหมือนกัน นั้นสี่หลักเหมือนกันจะเหมือนครั้งที่แล้ว คือ เอาแต่ละตัวมาเปรียบเทียบกัน ใส่ก่อน เปรียบเทียบกัน ตัวแรก เลขสาม อยู่ในหลักหน่วยสิบร้อยพัน อยู่ในหลักพันกันทั้งคู่ มีค่าเป็น สามพัน นั้นอันนี้เท่ากัน ดูไม่ได้ ต่อมาหลักที่สอง ด้านหลังเป็นเลขห้า ข้างหน้าเป็นเลขสี่ อ้าว ดูหลักก่อน หน่วยสิบร้อย หน่วยสิบร้อย อ้าว หลักร้อยเหมือนกัน ข้างหน้าเป็นเลขสี่ ข้างหลังเป็นเลขห้า นั้นเราจะต้องอ้าปากไปทางข้างหน้าหรือข้างหลัง คำตอบคือข้างหลัง โอเคนะ ครูเชื่อว่าทุกคนได้ ได้แล้ว มันก็เลยเมื่อได้มันก็อาจจะไปเร็วหน่อย มา เดี๋ยวให้เราทุกคนหยุดวิดีโอไว้แล้วลองทำข้อ สาม สี่ และ ห้า ลองทำดูว่าจะถูกหรือผิด อ่ะ ลองทำโอเค สำหรับหลายคนดูวิดีโอแล้ว แสดงว่าทำเสร็จแล้ว นั้นครูมาเฉลยเลย ข้อ สาม ไปอย่างเร็วเลยนะ ทุกคนครูเชื่อว่าได้แล้ว มีทั้งหมด สามหลัก จำไว้เรื่องหลักคือเรื่องสำคัญ ใครยังไม่ได้หลักหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น ไปทวน ทวนซ้ำหน่วยสิบร้อยพันหมื่น โอเคนะ ไปทวนซ้ำในเรื่องนี้ เพราะมันจะทำให้เราทุ่นแรงไปเยอะ สามตัวอยู่ในหลักร้อย นี่ก็หลักร้อย ตัวแรกเลขหก ข้างหลังก็เลขหกเหมือนกัน ดูไม่ได้ ขยับไปต่อ ต่อไปเลขแปด กับเลขศูนย์ เปรียบเทียบได้แล้ว นั้น แปดกับศูนย์ อะไรมากกว่ากัน ใช่ แปดมากกว่านั้นก็ต้องอ้าปากไปทางแปด แบบนี้ ต่อไป ข้อที่ สี่ อยู่ในหลักพัน กับหลักพัน ตัวแรกเลย เลขหนึ่งกับ เลขสี่ อ้าว เจอแล้ว เจอเข้าแล้วข้อนี้ หนึ่ง หรือสี่ มีค่า มากกว่ากัน คำตอบคือ สี่ มากกว่านั้นต้องอ้าปากไปทางเลข สี่ แบบนี้ โอเคนะ ต่อไปข้อท้าย มี ห้าหลัก ห้าหลัก เท่ากัน ดูทีละตัว ตัวแรกเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เหมือนกัน ต่อไป เลขแปด เลขแปด เหมือนกัน ดูยังไม่ได้ขยับไปต่อ ต่อไป เลขเก้า เลขศูนย์ ดูออกยัง อีกหนึ่งครั้ง เลขเก้า เลขศูนย์ ดูออกยัง โอเค ดูออกแล้ว เก้า กับศูนย์ อะไร มากกว่ากัน ใช่ เก้า มากกว่า นั้น จะต้องอ้าปากไปทางเลข เลข เก้า แบบนี้ โอเคนะ เรื่องของ เลขอะไรตรงเนี้ย พวกเลขพวกเนี้ย ครูไม่ห่วง ครูห่วงที่ว่า มากกว่า น้อยกว่า อ้าปาก อ้าปากไปหามาก แหลมไปที่น้อย โอเคนะ อ้าปากไปกินเลขมาก ข้างหลัง ข้างหลัง ไปหาเลขน้อย แบบนี้ เรื่องเดียว เรื่องเนี้ย จุดสำคัญคือ จุดสำคัญของเรื่องเนี้ยคือสัญลักษณ์ อ้าไปทางไหน ไปหาเลขมาก โอเคนะ โอเค สำหรับครั้งนี้ งานให้ทำที่เล่มสีขาวเล่มแบบฝึก ครั้งที่แล้วเราทำ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง ไปแล้ว ครั้งนี้ให้ทำ หนึ่งจุดสี่จุดสอง หน้าที่ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก เล่มนี้เล่มขาว หนึ่งจุดสี่จุดสอง หน้าที่ หน้าที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ทั้งหมด สาม หน้า และครั้งต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวน ถูกไหม ถ้าจำไม่ผิด การเรียงลำดับจำนวน ครั้งหน้าเราจะมาเรียนกัน ครั้งนี้โอเค มีเพียงเท่านี้ คือมาทบทวน เน้นย้ำในส่วนของสัญลักษณ์ โอเคนะ ถ้าเกิดใครมีอะไรก็สามารถทักถามหรือสอบถามได้นะครับ